ข้อที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ สำรวจนักเรียน แปด คน พบว่าชอบฟุตบอล ห้า คน ชอบบาสเกตบอล สาม คน ชอบกีฬาทั้งสอง สองคน ถ้าสุ่มนักเรียนมา สาม คนจากนักเรียนทั้งหมด จงหาว่าความน่าจะเป็นที่นักเรียนทั้ง สาม คนชอบกีฬาเพียงประเภทใดประเภทหนึ่งเท่านั้น ตอนแรกเราก็ต้องมาวาดเป็นแผนภาพก่อนนะครับ เป็นนี้เป็นเซตของฟุตบอล อันนี้เป็นเซตของบาสเกตบอลนะครับ คนที่ชอบทั้งสองก็จะมีอยู่ สองกีฬาจะมีอยู่ สอง คนนะครับ ดังนั้นคนที่ชอบฟุตบอลอย่างเดียวก็จะมีอยู่ สาม คน ส่วนคนที่ชอบบาสเกตบอลอย่างเดียวก็จะมีอยู่แค่ หนึ่ง คนนะครับ ทีนี้ความน่าจะเป็นก็คือ ความน่าจะเป็นสูตรก็คือ เหตุการณ์จำนวนเหตุการณ์ที่สนใจ ส่วนด้วยจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดก็คือ ซี เอ็น อาร์ ซี เอ็น อาร์ นะครับ เป็นนักเรียน แปด คนเลือก สาม คนนะครับ มันก็คือ แปด แฟก ส่วนด้วย สาม แฟก ห้า แฟก นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบหก อันนี้ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ ต่อมาก็คือเหตุการณ์ที่เราสนใจ ก็คือนักเรียนที่ชอบกีฬาเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ก็จะมีทั้งหมด สามบวกหนึ่ง เป็น สี่ คนนะครับ โดยเราจะเลือกมา สาม คนอย่างนี้ ก็จะกลายเป็น สี่ เลือก สาม หรือก็คือ สี่ แฟก ส่วนด้วย สาม แฟก หนึ่ง แฟก นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ นะครับ อันนี้ก็คือจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับ ทีนี้ความน่าจะเป็นก็คือ สี่ ส่วนด้วย ห้าสิบหก ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือ หนึ่ง ส่วน สิบสี่ นะครับ ก็คือข้อกอไก่ครับผม